ไหน ข่าวเยอะเลย อาจจะไปไล่คนตกไม่ไหวแล้วไล่คนได้ยังไม่ไหวเลย
ค่ะ
น้องไบร์ทตกที่ดังที่สุดในการสวคราวนี้คือใคร
คุณสมชาย วงศ์สวัสดิ์
อดีตนายก
ค่ะ เพราะ
เมื่อวานนี้
ค่ะ
ก่อนจะเข้าไปนักข่าวยังไปถามถึงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องจะเป็นแคนดิเดตประธานวุฒิสภาอยู่เลยนะ
อืม ใช่ๆ
คุณสมชายเนี่ยไม่พูดนะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเมื่อคืนนี้ได้สี่คะแนน
ท่าน
แล้วกลับออกไปอย่างเงียบ
ท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเลยค่ะ
ๆมองมุมหนึ่ง กรณีนี้ กรณีของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอาจจะบอกว่านี่มาคอรหาว่าฉันจะเข้าไปทำอะไรมันก็ไม่มีเห็นไหม ขนาดอดีตนายก
ยังตก
น้องเขยคุณทักษิณยังตกได้สี่คะแนน
ค่ะ
อ่ะ ขณะเดียวกัน มันก็มีการจับตาดูกันในพรรคการเมืองบางพรรคในบางพื้นที่ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงเนี่ยนี่ยกเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่ง อ่าขณะนี้หิวมากเลย แต่เพื่อท่านผู้ชมนะ อ่านี่นี่นี่ น้องไบร์ทดูอันนี้
อันไหนคะ
อันนี้เป็นบก.มติชนคุณอาร์มวรวิทย์เขียนเอาไว้เมื่อคืนนี้พี่เห็นอยู่ น้องไบร์ทสังเกตดู
เซอร์ไพรส์รอบประเทศ บุรีรัมย์ สตูล อยุธยา ผงาด ชนะผ่านเข้ารอบสุดท้ายมากสุดในประเทศ
อืม
คือจังหวัดละ สามสิบแปด คน
อืม
รองลงมาคืออ่างทอง เลย สามสิบเจ็ด คน
อืม
ส่วนกรุงเทพโคราชจังหวัดใหญ่หลุดท็อป สิบ ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแค่ สิบสี่ คน เชียงใหม่เนี่ยแค่ สิบสอง คน
เอ่ออันนี้เป็นความแปลก
อืม
คือเข้ามาในรอบสุดท้ายเนี่ยจังหวัดใหญ่เนี่ย แปลว่ามีคนดังเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
อย่างสตูลเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่ากันสตูลเป็นจังหวัดเล็ก ทำไมเข้ามาเยอะ
เออ ค่ะ
อ่าบุรีรัมย์ อันนี้กลางๆ
อยุธยา
ใช่ไหมอ่ะ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ เดี๋ยวตามดูกันต่อ